ประกาศอย่างเป็นทางการก่อนว่าทองคำเนี่ยมันได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะเข้าสู่โหมด sideway เอายังไงต่อดีนะครับทองคำใน2วันนี้นะครับเราจะเล่นกันอย่างไรกรอบ2วันนี้นะครับจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบราคาแล้วทองคำมันจะขึ้นต่อได้มากน้อยแค่ไหน สวัสดีครับ 24 สิงหาคม 2566 นะครับ เวลาอัดคลิปกันที่เวลา 8:30 น.นะครับ วันนี้ก็มาเช้านิดนึงนะครับ เพื่อที่ว่ามาอัปเดตแนวโน้มทองคำให้นะครับสามารถนำไปใช้อ้างอิงในการลงทุนทองคำได้นะครับ ในช่วงของวันที่ 24 จนถึงวันที่ 25 สิงหาคม 2566 นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ดีครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับโอเค วันนี้มาทำรายการให้แต่เช้าเลยนะครับ เพราะว่าทองคำนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลง ก็ เมื่อวันอังคารนะครับ มันก็มีการเปลี่ยนแปลงนะ มีการเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางเรียบร้อยนะครับ จากหลายคนที่ฟังจากคลิปเมื่อวันจันทร์นะครับ ก็คงพอทราบแล้วนะครับ ปัจจุบันนะครับ ทองคำก็ ดีดตัวขึ้นมาเนี่ยป้วนเปี้ยนที่ประมาณ 1,919 เหรียญนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาประมาณ 1,917-18 เหรียญนะครับ เอายังไงต่อดีนะครับ ทองคำใน2วันนี้นะครับ เราจะเล่นกันอย่างไรนะครับ โอเค ผมสรุปแบบนี้ก่อนนะ อันดับแรกเลยนะครับ ตอนนี้นะประกาศอย่างเป็นทางการก่อนว่าทองคำเนี่ยมันได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะเข้าสู่โหมด sideway อีกครั้งหนึ่งนะครับ จุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะยาวนะครับ ปัจจุบันนะครับอยู่ที่ตำแหน่งราคา 1,950 เหรียญนะครับ แล้วก็จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่ว่าจะกลายเป็นขาลงสมบูรณ์เนี่ยนะครับ อยู่ที่ราคา 1,890 เหรียญนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ กรอบ 2 วันนี้นะครับ จะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบราคา 1890 จนถึง 1950 นะครับ จะ sideway อยู่ในกรอบนี้ โอเค ทีนี้ คำถามที่ยอดฮิตเลยนะครับ ก็ถามว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสจะย่อตัวลงมาได้บ้างไหมนะครับนั้นผมตอบเลยครับ จับตามองราคาทองคำนะที่ 1,913 เหรียญนะครับ หลุดต่ำกว่า 1,913 เหรียญลงมาได้นะครับ มันจะเกิดสัญญาณเทขายระยะสั้นนะครับ ก็ สามารถที่จะเสี่ยงเปิดขายเซลล์ตามลงมาได้นะครับ โดยที่ถ้าหลุดต่ำกว่า 1,913 เหรียญลงมาได้นะครับ เป้าหมายกำไรนะครับ ก็จะเคลื่อนไหวอยู่ที่ประมาณ 1,905 จนถึง 1,907 เหรียญนะครับ แล้วถ้าหลุดต่ำกว่า 1,905 เหรียญลงมาได้นะครับ ให้เปิดขาย sell ตามลงมาอีกนะครับ เป้าหมายกำไรอยู่ที่ประมาณ 1,898 จนถึง 1,900 เหรียญนะครับ และอีกไม้หนึ่งครับ ถ้าเกิดหลุดต่ำกว่าราคา 1,900 เหรียญลงมาได้นะครับ ให้เปิดขาย sell ตามลงมาอีกนะครับ ทองคำจะกลับเข้ามาป้วนเปี้ยนเนี่ยเพื่อทดสอบขาลงระยะกลางอีกรอบหนึ่งเนี่ยที่ประมาณ 1890 จนถึง 1895 นะครับ ถ้าหลุดต่ำกว่า 1890 ลงไปได้นะครับ ก็แปลว่าเราโดนตลาดทองคำสับขาลอยครั้งหนึ่งนะครับ หลุดต่ำกว่า 1890 ลงไปได้ ทองคำจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางอีกครั้ง แล้วกลายเป็นขาลงสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยนะครับยังยืนเหนือ 1,913 เหรียญได้อยู่นะครับ ก็มีคำถามถามว่าแล้วทองคำมันจะขึ้นต่อได้มากน้อยแค่ไหนใช่ไหมอ่ะตอบเลยครับ ถ้าเกิดใครอยากซื้อตอนนี้นะ ซื้อเลยนะครับ ไม่ต้องลังเล เพราะว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลาง ตอนนี้คุณรู้จุด stop loss แล้วอยู่ที่ 1,913 เหรียญ ฉะนั้นจะซื้อตอนนี้นะครับ เสี่ยงว่าถ้าซื้อตอนที่ 1917 1918 เนี่ย ทองคำนะครับ มีโอกาสจะปรับตัวขึ้นต่อนะครับ ไปทำกำไรเป้าหมายแรกครับ อยู่ที่ประมาณ 1,924 จนถึง 1,926 เหรียญนะครับ แล้วก็ทองคำเนี่ยสามารถทะลุราคา 1,924 เหรียญขึ้นไปได้ ให้เปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปอีกไม้หนึ่งนะครับ ไปรอปิดกำไรครับที่ราคาประมาณ 1,928 จนถึง 1,930 เหรียญนะครับ ทะลุ 1,930 เหรียญขึ้นไปได้นะครับ เปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปอีกไม้หนึ่งเลยนะครับ เป้าหมายกำไรครับจะอยู่ที่ประมาณ 1,935 จนถึง 1,937 เหรียญนะครับ ฟลุกจริงๆครับ 2 วันนี้อาจจะไปจบสูงสุดแค่ 1,945 เหรียญนะครับ ก็เอาตามนี้เพราะว่าทะลุ 1945 ขึ้นไปได้เนี่ยนะครับ โอกาสจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะยาวเนี่ยมีสูงนะครับ เพราะว่า จุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะยาวเนี่ยอยู่ที่ 1950 นะครับ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยยังมองว่า 2 วันนี้ ยังไม่น่าจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะยาวได้นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเกิดใครเล่นตามเทรนขาขึ้นระยะกลาง ก็เสี่ยงเปิดซื้อไปเรื่อยๆนะครับ หลุดต่ำกว่า 1913 ค่อย stop loss เอาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครเล่นตามเทรนขาลงระยะยาว ขึ้นไปก็เปิดขาย sell เรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่ามันจะทะลุราคา 1,950 เหรียญขึ้นไปได้ ค่อยยอม stop loss นะครับ ฉะนั้นก็จะมี 2 ทางเลือกในการเล่น sideway แบบนี้นะครับ โอเค อ่ะก็จบนะครับสำหรับ Gold Spot นะก็คงมีแผนแค่นี้แหละคงไม่ยุ่งยากอะไรนะครับผมมาอัปเดตให้แค่นี้ สรุปง่ายๆโดยส่วนตัวนะครับโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกเมื่อกี้แหละนะครับใครจะเล่นฝั่งเปิดซื้อ buy ก็ได้นะครับเพราะว่าใครเล่นฝั่งเปิดซื้อ buy จะมีจุด stop loss อยู่2จุด ก็คือ 1913 กับ 1890 นะครับย่อลงมาก็ซื้อย่อลงมาก็ซื้อนะครับแต่ถ้าหลุดต่ำกว่า 1890 ได้จริงเนี่ยโอเคอันนี้พลิกเกมเป็นขาลงเต็มตัวแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดใครต้องการจะเปิดขาย sell ตอนทองดีดขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะเป็นราคา จุดเปิดขาย sell ใช่ไหม จุดเปิดขาย sell ผมให้ที่ สักครู่นะจุดเปิดขาย sell ผมให้ที่ 1923 นะครับ 1933 แล้วก็ 1945 แล้วกันนะครับก็ตั้ง sell limit เอาไว้นะครับแล้วก็ขึ้นไปก็ให้มันทำกำไรขาลงมาเรื่อยๆนะครับทะลุ 1950 ลงไปได้ครับ stop loss ฝั่ง sell เลยนะครับถ้าเกิดทะลุ 1950 ขึ้นไปได้เนี่ยทองคำเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะยาวอันเนี้ยต้องระมัดระวังแล้วนะครับเอาตามนี้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยววันจันทร์ค่อยมาสรุปกันอีกทีหนึ่งว่าจะเล่นแผนยังไงต่อนะครับ โอเคทีนี้ เราไปอัปเดตทองแท่งกันหน่อยดีกว่านะครับทองแท่ง ก็ตอนนี้ ก็ปรับตัวขึ้นมาเล็กน้อยนะครับจากเดิมเนี่ยลงไปถึงระดับประมาณ 31,400 บาทต่อบาททองนะก็เมื่อคืนนี้ก็ได้อานิสงส์นะครับทองคำก็ปรับตัวขึ้นมานะครับได้สูงสุดเนี่ยประมาณ 31,720 บาทเลยนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งป้วนเปี้ยนประมาณสัก 31,650 นะครับจนถึง 31,750 ประมาณนี้นะครับ ผมจะสรุปยังไงดีสำหรับทองแท่ง เอาผมเอาแบบนี้แล้วกันนะครับทองแท่งตอนนี้เนี่ยนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะซื้อได้ไหมตอบว่าซื้อได้นะครับซื้อได้นะแต่ว่า จุดสำคัญเนี่ยนะครับว่าทองคำจะเป็นขาขึ้นเต็มตัวได้หรือไม่อย่างไรเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ราคา 31,950 บาทนะครับ 31,950 บาทเป็นตัวชี้วัดในช่วง 2 วันนี้ว่าทองคำเนี่ยจะเป็นขาขึ้นเต็มตัวได้หรือไม่อย่างไรถ้าทองคำยัง rebound ไม่ผ่าน 31,950 นะครับทองคำมันจะถูกตบกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับถ้ามันถูกตบกลับลงมาได้นะ ให้ระวังจุดนี้เป็นพิเศษเลยนะครับก็คือที่เดี๋ยวผมขอเช็คราคานิดนึงนะ ถ้าหลุดต่ำกว่า ถ้าหลุดต่ำกว่าราคา 31,450 บาทได้อีกรอบหนึ่งนะครับจดเอาไว้ให้แม่นนะ ถ้าเกิดทองคำยังยืนเหนือ 31,450 บาทได้อยู่นะครับทองคำมีโอกาสจะขึ้นต่อได้ถึงระดับราคา 31,775 จนถึง 31,860 บาทเลยนะครับถ้ายังยืนเหนือ 31,450 บาทได้อยู่นะแต่ถ้าเกิดเกมมันพลิกนะครับทองคำหลุดต่ำกว่า 31,450 บาทลงมาได้นะครับอันนี้แหละต้องเปิดขายเซลล์อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะถ้าหลุดต่ำกว่า 31,450 บาทลงมาได้นะครับรอบนี้ทองคำนะครับมีโอกาสจะลงไปถึงระดับประมาณ 31,100 จนถึง 31,200 บาทต่อบาททองได้เลยนะครับฉะนั้นแล้วก็สำหรับทองแท่งนะวันนี้ผมสรุปง่ายๆสั้นๆว่ายึดเอาด่าน 31,450 บาทเป็นเกณฑ์นะครับใครอยากซื้อซื้อไปเลยนะครับเพราะทองคำมีโอกาสขึ้นต่อนะครับอย่างน้อยๆเนี่ย 31,770 จนถึง 31,860 บาทเนี่ยน่าจะได้เห็นแต่ถ้าหลุดต่ำกว่า 31,450 บาทลงไปได้ต้องยอม stop loss ตัดขาดทุนแล้วกลับหน้าเล่นเป็นฝั่งเปิดขาย sell แทนนะครับก็คงมีแค่นี้สำหรับทองแท่งออนไลน์ 96.5 นะครับอ่ะหมดแล้วนะครับก็อย่างเช่นเคยนะครับมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็คำติชมต่างๆนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวันจันทร์ครับสวัสดีครับ